สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ มาบอกบุญกันแต่เช้าเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับความคืบหน้าในเรื่องของการทำหนังสือนะครับ ก็เขียนไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่หน้าปกวันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เหลือผู้มีจิตศรัทธานะครับ ที่จะร่วมทำบุญกับเรานะครับ ในเรื่องของการทำหนังสือแจกทานนะครับ เป็นหนังสือคู่มือนะครับ ในเรื่องของการศึกษาพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ผมบอกได้เลยว่าเล่มนี้นะครับ คุณสามารถใช้เป็นต้นแบบนะครับ ในการดูพระหล่อโบราณได้ทุกเกจิเลยนะครับ เพราะว่าหลักการสร้างนะครับ ถ้าเป็นแบบโบราณย่อมเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นยุคแรกครับ ที่เป็นหล่อแบบเบ้ากระดก <coughs> นะครับ หล่อแบบเบ้ากระดกเนี่ยจะมีแค่หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ มีเกจิเดียวนะครับ เกจิอื่นยังไม่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นเป็นในเรื่องของการติดก้านชนวนนะครับ ก็เป็นยุคถัดมาต้องบอกว่าเป็นยุคที่2แล้วกัน ถามว่าทันยุคไหมจะเรียกยุคต้นไหมก็แล้วแต่นะครับ มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูก แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ กระดุมเม็ดแรกครับ กระดุมเม็ดแรก คุณติดถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าวิธีการสร้างมันถูกต้องนะครับ ทุกอย่างมันจะไปได้สวยนะฮะที่เหลือก็เป็นเรื่องของการเวลาแล้วนะครับ ไม่มีการมาดูตำหนินะ คือผิดตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าพระเก๊เนี่ยเยี่ยงไรก็ต้องถอดพิมพ์นี่ครับ ที่ผมทำไปคลิปที่แล้วนะหนีไม่พ้นครับเนี่ยพิมพ์พวกเนี้ยมันมีหมดนะครับ แล้วเขาเอามาอย่างไหนเขาไม่แกะอยู่แล้วนะครับเขาไม่มีทางนะครับ แกะใหม่ก็ไม่เหมือนนะครับ แกะใหม่ก็ไม่เหมือน คุณจะบอกว่าใช้เทคโนโลยี แต่ผมไม่เห็นในพระหล่อโบราณนะ แต่ถ้าเป็นพวกเหรียญปั๊มเนี่ยได้อยู่นะครับเหรียญปั๊มอะไรพวกเนี้ยนะครับ พวกเหรียญปั๊มเนี่ยนะครับใช้เทคโนโลยีในการแกะบล็อกได้ เพราะมันเป็นพิมพ์เหมือนเพราะมันเป็นงานปั๊มไงเขาจะทำแม่พิมพ์นะครับ มันแกะได้ สิ่งที่สำคัญนะครับ ความเก่านะ ความเก่า เวลาคุณศึกษาพระเครื่องเนี่ยครับพระที่มีอายุเป็นร้อยปีเนี่ยนะครับ มันต้องมีความเก่า มีการเสื่อมสภาพ การเกิดออกไซด์นะครับ มันไม่ใช่ใหม่กิ๊กเลยนะครับ เหมือนเพิ่งแกะมาคมชัดแจ๋วอะไรพวกนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่พระหล่อโบราณไม่ค่อยเห็นนะครับ ในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์นะฮะก็มาบอกบุญกันยามเช้านะครับ หวังว่านะครับ FC 69,000 คนนะครับ ก็มีจิต